เพื่อนๆคนไหนที่เป็นโรคกลัวแสงแฟลช ไม่ควรดูคลิปนี้นะครับ เกมนี้มีแฟลชเยอะมาก
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เดียจะมาเล่นเกม Welcome นั่นเอง ก็เราก็จะมาต่อจาก chapter ที่แล้วนะครับ ก็คือ chapter 1 นั่นเอง แต่รอบนี้ก็คือ chapter 2 นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมจะดูเดนกันแล้วแล้วก็ไปกันเลย เย้ เกมเริ่มแล้ว เกมมี flashlight นะจ๊ะ แล้วก็มี jump scare ด้วยนะ ใครที่ไม่ชอบก็ปิดคลิปได้เด้อ chapter 2 จ้า มา chapter 2 เริ่ม รอบนี้ก็คือมีเพื่อนมาด้วยแล้วนะ รอบแรกคือแบบเล่นคนเดียวแบบมันยากมากแบบเล่นจนเหงื่อแตกเลยอะคือแบบไม่ไหว รอบนี้คือเอาเพื่อนมาด้วย 2 วันต่อมา อะไรเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนกัน ฉันควรตามแสงเทียน อะไร โอเค เพิ่มเสียงนิดนึง โอเค ตามเทียน มีไฟฉายไหมอ่ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย อุ๊ย นี่มันบ้านนี่ อุ๊ย อุ๊ย เปิดไฟได้แล้ว โอเค เปิดไฟ โอเค อุ่นขึ้นเยอะเลย เฮ้ย นี่สัญลักษณ์อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ฉันกำลังค้นหา อะไร ฉันกำลัง อะไร อุ๊ย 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 ฉันกำลังหาแก หรือเปล่า เราหาแล้วเหรอ หาแล้วเหรอ แกต้องหาว่าอะไรเหมาะกับฉัน เทียนเหรอ มันจะพาเราไปที่ไหนสักที่ อุ๊ย อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย ดูดีข้าง อุ้ย ข้างๆมีใครเต็มหมดเลย โอ้ my god ใครเนี่ย เปิดไฟสิ หา เอ้ย ต้องตามเทียนไปอีกเหรอ แล้วไหนเทียนล่ะ มีเทียนอีกไหมอะไหนเทียนแล้วอะ เราต้องตามแสงเทียนไป โอ้ย มืดมากๆเลยอ่ะ โอ้ย ปึ๊บ อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง มันพาไปที่ใหม่แล้ว ตายจริงแล้วนี่ใครเนี่ย แล้วเอากิสหายไปไหน หืม อะไร อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ส้วมคว่ำ แล้วก็มี เฮลบอยหล่นลงมา โอเค แล้วก็เอาไปใส่เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้มันพาไปที่ไหนอีก ทีนี้ที่ใหม่คือที่ไหนอ่ะ อ๋อ นั่นไงตรงนั้น โอ้ โอเค โอ้ ทุกอย่างคว่ำจริงๆแหละ ปึ๊บ จ้า รู้อยู่แล้วมันจะโหด อุ้ย อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น เปิดไฟ อะไร ได้ยินเสียงเหมือนอะไรสวดๆอยู่อะ แล้วไหนกลุ่มของเทียนอันใหม่ ฉันต้องมองหามัน มีตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงมันพาเราขึ้นไปข้างบน ว้า ตกใจหมดเลย โอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> โอ้ยจะเดินก็ไม่บอก อุ้ยอะไรอุ้ย ดีนะไม่ได้มองเมื่อกี้ แล้วก็โหดสไตล์เดิมโอเค หืมอะไร เฮ้ยอะไรทำไมเดินไม่ได้งง ไปรีบรีบ รีบเอาลงไปเก็บโอ้ย วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้มา โอเค แล้วก็ต้องหาเซตใหม่เทียนเซตใหม่ นี่ไงมันพาเราเข้ามาตรงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันพาเราไปตรงนี้ หรือว่ามันอยู่ข้างบน อีกแล้วเหรอ อุ๊ยมีทางแยกออกไปแล้วทันทีนี้ นี่ไง ปึ๊บรูปดอกไม้ มีอะไรไหม มี อะไรอุ้ย อืม ลงบันไดกันเถอะ แล้วก็เอาไปใส่ที่เดิมกัน โอ้ย นี่เอาจำแล้วนะ หัวใจจะวาย นี่ไงแท่นบูชา ปึ๊บ ครบแล้วมาเอ้ย มีตรงกลางอีกอันนึงนี่ นี่ตรงกลางอีกอันนึง มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย อุ๊ยมีทางมันพาไปทางใหม่แล้วอุ๊ยนี่คืออะไร มันพาไปทางใหม่แล้วว่า อุ๊ยตรงนี้นี่ไง แล้วเอาจิสไปไหนอ่ะ belong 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 shadow อุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ย ไปวิ่ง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 ไปที่แท่นบูชากันเถอะ ป้าม เฮ้อ แล้วไงต่อล่ะอุ๊ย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 อะไรอะไร อุ๊ยตรงนี้มีใครอะ เฮ้ยนี่มันเอาจี๊ดหรือเปล่า รหัสจะอยู่ตามกำแพงบ้านเฮ้ยเร็วเราต้องรีบหาตอนนี้ออจิสกำลังต้านให้อยู่ ตอนนี้ต้องแยกย้ายกันหาแหละ เฮ้ยเจอแล้ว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 3เท่ากับ ix ต้องไปไหนล่ะทีนี้ ไปที่เดิมไหม3เท่ากับ ix 3ไหนเท่ากับล่ะ มีแต่3แล้ว ix อ่ะ ix คืออะไรอ่ะ หรือว่า i คือจำนวน a b c d e f G H I J K L โอ๊ยโอ๊ยไม่นับแล้ว คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ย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  นี่ไงอ๋อ อ๋อมันคือ เลขอะไรนะ เลขของกรีกเหรอเยอรมันละจะไม่ได้ละ นี่ไง i เท่า ix 1 10 ix ก็คือ9 3 9 3เท่ากับ9 3 3 9เหรอ ไม่ได้เหรอฮะ เอาล่ะเหมือนเกมจะให้เราแก้ไขโจทย์คณิตศาสตร์3เท่ากับ9 3เท่ากับ9 3เท่ากับ ix คืออะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้มีเพิ่ม2เท่ากับ v 2เท่ากับ v อ๋อโอเค เหมือนมันจะมีหลายตัวนะ3คือตัวที่9 2คือตัวที่5แล้วก็ว้าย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 อะไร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 โว้ยตกใจหมดเลย1เท่ากับ VII คือ 7 7 5 9ละอ๋อนี่ไง4เท่ากับ IV 4 IV IV ก็คือ4 K 7 5 9 4ป้ามไปโอเคเข้าสู่ประตูมิติของอัลจิสอะไรไม่อีกแล้วนะอะไรอะไรอีกแล้วไม่มีไฟให้เก็บด้วยรอบนี้โอเคอยากได้ไฟฉายมากกว่าโอ้โหเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเอาละทีนี้เราลองไปทางนี้กันเอาละโอ้ยเดินดีๆนะมันอาจจะมีตัวอะไรอยู่ในนี้ก็ได้เดี๋ยวนะ <laughs> เราวนกลับมาที่เดิมโอเคเหมือนเพื่อนจะนำทางแล้วนะว้าวโอเคเราตามเพื่อนๆกันไปเก็บสตามิน่าเอาไว้วิ่งหนีตอนเจอไอ้เจ้าตัวนั่นแมงมุมอุ๊ยน่าจะตรงนะอุ๊ยรู้สึกในแผนที่มันมีตรงแบบตรงเลยอะ โอเค แล้วก็รู้สึกตรงนี้น่าจะมีซิกแซกนิดนึงเนาะ ผมไม่เจอไอ้เจ้านั่นนะ โอ้ย ซ้าย เฮ้ยนี่ทางออกปะ เฮ้ย บ้าน ไหนบ้าน มือตื้อๆเลยไม่เห็นบ้านจ้ะ อ๋อนี่ไง ไม่เจอบ้านแล้ว นี่คือ ออจิส หวัดดี พลังของปีศาจมันเริ่มแข็งแกร่งขึ้น ออจิสบอกฉันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เหมือนวิญญาณของเราเนี่ย มันเป็น ตัวขัดขวางอะไรป่ะแบบ ขัดขวาง อะไรสักอย่างของ ปีศาจตัวนั้น แล้วมันก็ต้องการจะกำจัดเรา เพราะเราคือตัวสุดท้าย แน่ๆเลย ฉันต้องไปแล้ว อุ้ย ปีศาจตัวนั้นมันต้องแกร่งมาแน่ๆ เอาจิ๊ดยังสู้ไม่ได้เลยอะ อ้าว ตามเทียนเหรอ ว้าย อะไร อุ้ย ข้างหลัง มีทางอ่ะ นี่ศพใครอ่ะ อุ้ย อุ้ย เออ ตอนนี้ศพของใครอ่ะ ต้องกดทุกอันเลยเหรอ นี่คือรหัสเหรอ ต้องใช้เข็มทิศเหรอ The Sun อ๋อคำใหญ่ คำใหญ่นี่ไงแน่ๆเลย ดวงอาทิตย์ นินจา พายุทอร์นาโด อะตอม โลก แล้วก็ compass คืออะไรอะ ดวงอาทิตย์ นินจา นินจาก็ทอร์นาโด แล้วก็ อะตอม อะตอมอันนี้ปะหรือว่าอ้าวไม่ใช่เหรอ อันนี้เหรอ ฮะ อะตอมอันไหนอะ ดวงอาทิตย์ นินจา ทอร์นาโด อะตอม นี่คืออะตอมหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่เหรอ ดวงอาทิตย์ นินจา ทอร์นาโด อะตอม อะตอม แล้วก็ โลก นี่ไง นี่ไง world อันนี้ไง เนี่ย แล้วก็ use กับ compass I did it ว่าฉันทำได้ Oh my god เฮ้ย อะไร อิจะมันตายแล้วเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ Give me your soul ไม่ให้หนี เอาละมันพาเราหมุนไปไหน อุ้ย อ้าว โดนจำแต่ไม่ทันได้ตกใจ To be continue ฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคน คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ก็จบกันแบบงงใช่ไหมครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบเจอกันใหม่ใน chapter 3 นะครับ สำหรับนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อน บ๊ายบาย